ท่านอามาตย์จัดการมันเราล็อกมันไว้แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาวมาเป็นตัวแทนเดอะแก๊งที่จะมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆนะคะ และจะมาแจ้งข่าวเรื่องละครต่างๆในช่องด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่ๆทุกคน ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง และที่สำคัญเป็นเด็กดีของผู้ปกครองด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราสวัสดีปีใหม่กันไปแล้ว คราวนี้น้องดาวจะขอแจ้งละครในช่องนะคะ เราจะย้ายละครทุกเรื่องของเราไปลงที่ช่อง We Kids Smile ค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ช่อง We Kids Smile รอไว้เลยนะคะ ละครสนุกสนุกรออยู่ค่ะ ทั้งเรื่องพระสังข์ทอง EP 2 พจมาน EP 3 แล้วก็นาคีค่ะ แต่ช่อง Lovely Kids น้องดาวก็ยังทำอยู่นะคะ จะเป็นแนวรีวิวสนุกสนุกค่ะ สุดท้ายน้องดาวก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่อีกทีนะคะ love love นะคะพี่ๆทุกคน ไทยแลนด์